ได้กี่ต้นนึงก็บ่มี
สุขสบายพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อพบพ้อกับบ่าวจอนนี่อีกแล้ว พี่น้องปลาคือมาโพดโพว่าหลายแท้ปลาหลายให้หลายบ้างไหม กะละมังใหญ่ให้ใหญ่ว่าเต็ม ปลากำลังทอหน้าที่หลายหลายแล้วตอนนี้สิพาพี่น้องไปยามเบิงลีอีกพี่น้องให้น้องมาเบิงก่อนนี่ยามมารอบนึงแล้ว จะสิยามรอบสองอีก หลายแท้หลายว่ามั้งไหมใหญ่บ่ ใหญ่แท้ใหญ่ว่าก็เต็มสวดรีบพี่น้องเอ้ยโพดโพว่าปลา เอาอันอ้างมาเลือกเลยมีจนนี่ก็มากับแม่เด้อพี่น้องเด้อ ยามเมื่อแล้วรอบนึง รอบนึงก็ได้หลายหลายอันนั้นแม่กับพ่อจนนี่ไปนามาก็เลยยามเมื่อจนนี่ก็พอดีไปอันเพิ่นโทรให้มานะพอดีมาฮอด แล้วก็มายามรอบสองพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้ก็ไม่ได้มาโอ้ยปลาข้อแม่ มีแต่ปลาข้อพี่น้องรีแรกนะ เดี๋ยวๆกำลังโหลดลอยลงมาอีกแล้วแม่ จะมายามอีก
กลับมาหรือยัง
พี่น้องแม่โอ้ยปลาหลายให้หลายวะ
สบายดีพี่น้อง
มันนี้มากับแม่มาเฝ้าเอาพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้เอามือนะเต็มอันนึงแล้วแม่เนาะ เต็มกะละมังบักใหญ่ขนาดพี่น้อง ได้หลายหมื่นได้จักหมื่นใช่ไหม
สามหมื่นไป
ได้สามหมื่นปลายกับจักโลแม่ ปลาน้อยนะ หมื่นหนึ่งสิบสองบะ
อืม
หมื่นหนึ่งสิบสองโลพี่น้องสองหมื่นกับสาวสี่ สามสิบ สามสิบแปดบะ
สี่สิบพูนแล้วสามหมื่นไป
สี่สิบ ประมาณสี่สิบปลายโลนะแม่เนาะ เพราะว่าสามสามหมื่นปลายประมาณสี่สิบปลายโลพี่น้อง เอาเมื่อเมื่อกี้นี่นะหลายให้หลายว่า เบิ่งแม่ได้หลายปลาคอไปใส่แกงอะไรพี่น้อง ปลาคอสมาหลายแท้หลายว่า กำลังทออยู่หน้ารีบไปกระหลายนึงปลา เพราะว่าปลาเนี่ยพี่น้องเพิ่นฮู้ฟ้าฮู้ฝนเนาะฮู้ว่าฝนสิคาดก็เลยมาทอจนว่าเต็มป๊อด อยู่หน้ารียังบ่ได้ลงยังหลายแม่ยังทออยู่ปลาเค็งนะปลาเค็งกับ
แมลงเนาะ
ฮะ
โอ้โหแมลงลงเลย
แม่นปลาปลาข้อปลาใหญ่นะมักสิลงตอนแรงปลาน้อยมักลงตอนสวยพี่น้อง มื้อแรงนี่ปลาข้อลงแล้วปลาข้อปลาเสื่อมมันนะ ปลาข้อปลาเสื่อมปลาดุกพี่น้องมื้อแรงนี่ลงแล้วนี่มาทออยู่หน้ารีจะว่าเต็ม เพราะว่า บ่ลงกลางเว้นในปลาข้อตัวตัวใหญ่นะลงแต่ตัวน้อยพี่น้อง มื้อแรงมายามได้ตัวบักใหญ่แหละกันเพิ่นบ่ยามก่อนยามเช้านะ เนาะ กระปูกับเอ็ดลาบกระปูมื้อแรงนี่นะ ลี่นี่จิมาหมานปลาใหญ่พอเป็นลี่ห้วยค่ะลี่นองสิหมานปลาน้อยปลาน้อยสิได้หลายอยู่ลี่นั้นพี่น้องแม่ฮักตีนมันกระปูสิออกนะ ตั้งสั้นเฮาก็ไปยามลี่นั้นเลยพี่น้องอีแม่กำลังเก็บอันปลาคอใส่คลองอยู่ เก็บปลาคอใส่คลองอยู่พี่น้อง ลีนี่จะมาปลาใหญ่หลายแม่เนาะลีพุ่นจะปลาน้อยหลายลีพุ่นได้หลายก้อนลีนี่เด้ปลาน้อยนะ
อืม พอหลาย
ลีพุ่นน่ะทอจะว่ามืดหน้าดินนะแม่เนาะ
อืมแม่น
จะพาพี่น้องไปเบิ่งเลยพี่น้องเด้อหลายให้หลายว่า
โอ้ ย เอาเข้าข้องไปด้วยอีปูนี่ก็ได้
เอาเข้าไปแล้วไตออกก่อนนะอะไรนะ
โอ้ยต่อ
ต่อมากินปลาก็ฮะ
อืม
อยู่ห้องเขาตัวนี้ก็นี่ต่อต่ออย่างแม่ตัวใหญ่ๆแบบนี้แหละ
อืมต่อคุ้ม
ไปห้องเขาตัวใหญ่ก็นี่อีก ต่อขุมไปเห็นอย่างว่าไปห้องเขาไปสองมือละมือออกเหล็กเพิ่งฮะ จานจนนี่ก็พาพี่น้องไปยามลีนั้นนะพี่น้องเนาะแล้วค่อยกลับมายามลีนี้อีก มึงจนนี่ก็แม่เคยเฝ้าอยู่นี่แหละ
หนีนี่ก็ไปเก็บอยู่พุ่น
ไปไปเก็บอยู่พุ่นละ
ต่อ
ต่อ ยานต่อพี่น้องก็ไปยามกันเลยจุดมืดตรงไหมลีนี่กะปลาข้อคือตัวใหญ่ใช่ไหมพี่น้องเห็นว่าปลาข้อสองตัวนะเฮ้ยสามตัวสิโอ้ยปลาข้อหลายๆจังแม่
น้องเอ้ยเนาะ มันเพิ่งลงมาเดี๋ยวตะกวนมัน ตะกวนมันมันอ้อน
ปลาข้อแล้วกับปลานี่พี่น้องปลาน้อยไหมจนมืดเลย โพดโพพี่น้องเนาะ โพดว่าปลาหมานปลาอีกแล้วพี่น้องเว้ยนะปลากำลังรู้ลงไหม เอากระด้งมาตึกก่อนมันนานลงแบบนี้ <laughs> มาแล้วก็ยกมาแล้วก็ยก ปลาเข่งกับแม่เด้หลายๆแม่มันมาแต่นองผมก็นึง
มันเล่นห้วยแต่แล้วมันสวยที่ทั้งหลายเนาะเดี๋ยวนี้
มุส่วนแห่งหลายก็นี่พี่น้องเอ้ย ถือว่ามืดแถวนี้นะ พี่น้องเบิ่งแม่อันนี้นะเบิ่งแม่ ปลาเลยพี่น้องปลาล้วนๆ สะออนเด้พี่น้องเอ้ยเบิ่งไหมถือว่ามืด พี่น้องปลามันสมาหลายแท้ ฝนสิคาดแล้วปลากับฟ้าวลงเลยแบบนี้พี่น้องฟ้าวลงเลย เพิ่นฮู้ว่าฝนสิคาดแล้วเด้
มันเริ่มมัน
โอ้กำลังรู้มาอีกคนนะลงไปก็ลง ลงไปก็รู้มาไหมพี่น้องไหมรู้มาอีกแล้ว ลงไปแล้วก็รู้มาไหมพุ่นพุ่นพุ่นอยู่แถวพุ่นแถวปลาเข้าพุ่น โพดโพนะพี่น้องเนาะสมาหลายแท้ เอากระด้งแล้วมาตึกแม่จะได้ลายก้อนนี้เขาว่าไวก้อนพร้อมเพิ่มนานลงนี่ มันก็ลงอยู่เนาะเดี๋ยวไหลลงไปนะ
พบกันโคตรพ่อ
ลูกสาวอีแม่ไปใส่กับไปน้ำโอ้ยเนาะนี่แม่ ปลาข้อเป็นตัวใหญ่ๆมาทอนะโอ้มาอีกแล้วแม่สองสามตัวเห็นไหม ป้าพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ้งแบบสัดๆเลยไหม อ่อนซอนเด้มาเด้อพี่น้องเด้อมายามลี่ยามปลามกันปลาเข่งแต่แม่ใหญ่ๆเอาเบอร์จี้พี่น้อง ปลาเข่งนะเอามาเสียมจี้เนาะ ปลาข้อกับคุณแม่ เมื่อแรงปลาปลาใหญ่ลงเลยพี่น้องตอนเช้านี่ตอนสวยวันปลาใหญ่บนลงหลาย เมื่อแรงมันยังเอาปลาข้อกับปลาเสื่อม รีพอเท่าคนได้รีที่สองกันเลยพี่น้อง รีพอเท่าเซตท่านแม่นสี่ห้าเป่าแล้วพี่น้องเพราะเพื่อนเป็นห้วยใหญ่นะเพื่อนเพื่อนเป็นสายห้วยใหญ่รีเพื่อนนะก็ได้ปลาหลาย เพื่อนเอารถไถไปแก้ไปสู้เอาพี่น้องเอ้ยคนเอามาคอมลายนะเอามาบร่อน สี่ห้าเป่าพี่น้องคิดเบิ้งว่าหลายซ้ำใดพี่น้องคิดว่าเป่าน้อยบ่เป่าใดกับเป่าบักใหญ่ คิดแต่ว่าเอามาบนรอดเท่านั้นรถไถไปสู้เอาไปแก้เอานะพี่น้อง อีสาลีเพิ่นผู้เลิผู้อันเพิ่นอันอยู่ห้วยใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ หลายเป่าเติบกับอู้ สี่ห้าเป่าเนี่ยกับพี่น้องเอ้ยมันน้อยหมื่นแล้ว มันฮอดสองสามร้อยโลบ่แม่กายเนาะเหรอว่า หลายบ่แม่ โอ้หลายพี่น้อง เฮาสิเฝ้าเอาเฮาสิเมื่อบ่แม่
หึ
เฮาสิเฝ้าเอาอยู่นี่วะ
เข้าก่อน เขายามนั่นนะน้อยๆกัน
จะมีคนมายามแล้วพี่น้องมีคนแบบคันทางบ่อยู่ยามเพิ่นก็มาเอายามเอานะเพิ่นก็มาเอาตลอดเนาะวันนี้ก็สิมาเฝ้าเอาเด้อรอบต่อไปพี่น้องครับเบิ่ง จนนี้กับแม่เฝ้าได้หลายซ้ำใด อันนี้คือ บ่ได้หลายปานใดพี่น้องยายเพิ่นยามก่อนแล้วแต่ว่ารอบต่อไปจนนี้กับแม่สิเฝ้าอยู่นี่ครับเบิ่งรถได้หลายแท้ เบิ่งปลาทอหลายให้หลายว่านาลีคือว่าได้ปลาน้อย ปลาทอนาลีจนมืดพี่น้อง
จับนิดนึง
นี่พี่น้องเทปลาลงไปป๊อดหลายอยู่เด้ ปลาเอียดแม่เอาเป่าเซอร์เนาะ จะปลาเอียดเทใส่เป่าเลยพี่น้องเด้อปลาเอียดเพราะว่าสิรอดออกเบิดเลยนี่ พี่น้องปลาขาวน้อยนะไปก้อยเนาะคือสิคักพี่น้อง ปลาคอกับไหมปลาขาวน้อยนะ หลายแท้หลายว่าโพดโพมักโมมักแตงปลาพี่น้อง ต่อไปพี่น้องตัวนี้ครับประกันว่าต้องได้หลายกว่านี้อีกยามรอบต่อไปเพราะว่าเขาสิเฝ้าเอาอยู่นี่ แต่ท่านตัวนี้ก็จะให้แม่กับแม่ก็สิเลือกปลาคอสิคล้องพี่น้อง แม่คนมาดูปลาคอหลายบ่อยู่คออันทางกล้อง
ปลาขาวเนาะดูมันมีปลาขาว
ปลาขาวเรื่องนี้มีแต่ปลาขาวน้อยไหมหลายๆหนึ่ง เพราะว่ามีปลาขาวไอ้ทออยู่นาลีนะ กับปลาคอปลาเข่งปลาเข่งคือบ่ลงแล้วแม่เนาะแต่แม่ใหญ่ๆปลาเข่งนะ
อืม
จามคือสิมันบ่เว้า ปลาธรรมชาติพี่น้องเอ้ยแซ่บมัน ปลาเข่งนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยกินกับตำบักหุ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องว่าสิเว้าซ่าๆให้พี่น้องเข้าใจ ตื่นเต้นได้ปลาไหลเว้ารัวๆเลยจ้าพี่น้อง <laughs> ปลาคอ
อืม
โอ้เฮียแล้วแม่ นี่พี่น้องปลาคอโอ้หมานปลาคักได้แม่ตัวนั้นนะ เด้เด้ อยู่อีกตัวนึงอยู่แจพุ่นนะเออหมานปลาคักหมานแท้หมานว่าเลือกแล้วตัวนี้ก็จะเทใส่เป่าไว้พี่น้องเลือกปลาคอออกแล้วนะ เพราะว่าปลาอีดสิรอดเบิดนะแม่เนาะ
อืม
อืมคักแท้คักว่าพี่น้องปลานะ ปลาขาวนะ ก้อยเนาะ ปลาคอนี่ก็หลายหลาย อยู่หลุมอันข้างลี่เขาตอนนั้นแม่หลุมน้อยๆนะวันที่พอปานคณานะปลาคอหลายๆก็อยู่หันนะ
ข้างหน้าใช่
บอนกอว่านะ
เออ
อยู่หันนะมีแต่ปลาคออยู่หัน เอาอันเบ็ดมาซิดก็สิได้
หมดแล้วนะ
พี่น้องมาลุ้นรอบต่อไปรอบสองเด้อรอบหนึ่งตัวนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหละมาลุ้นรอบสองว่าได้ซ้ำไหน เพราะว่าเอาสิเฝ้าเอานะพี่น้อง ระวังรอให้ปลาลงรีพี่น้องพี่น้องมาพากันมาเบิ้งดูนี่ โพดโพว่าปลาพี่น้องนี่นะ โพดโพว่าปลาจนมืดหน้ารี โอ้พี่น้องพี่น้อง หมูปลาขาวหมูนี่ หลายเท่หลายว่าไหลลงไปไหลลงไปไหลลงไป ไหลลงไปไหลลงไป ไหลลงไปบอกปลาไหลลงไปพี่น้อง ไหลลงไปเด้อ หัวความเด้อ <laughs> โอ้ยสะอ่อนปลาครับ พี่น้องไหม รู้มาเรื่อยๆไหลลงไปเรื่อยๆไหลลงไปไหลลงไปเด้อปลาเด้อ พี่น้องโอ้ยเนาะ สะอ่อนปลานะพี่น้องเนาะ ไหลลงไปไหลลงไป มาคอแม่ปลาคออันคออยู่พุ่นแม่ ปลาคอพี่น้อง ปลาเค็งก็มีแต่แม่ใหญ่ๆ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสะอ่อนเด้ หาพี่น้องเบิ้งเด้อ โทรศัพท์สิตกน้ำ พี่น้องเบิ้งอันมันทอขึ้นมาไหม ม้วนเข้าอันแยงนะ ม้วนเข้าไปเฮ็ดอย่างตามว่าออกบ่ได้ปะนี้เอ้า <laughs> คิดว่าเต็มม้วนเข้าไปนะ พี่น้องไหลลงมาอีกแล้วโอ้ยอ่อนซอนเลยพี่น้องเอ้ย โพดโพว่าป่าจนว่ามืด ไหลลงมาเป็นหมู่เป็นหมู่ เห็นบ่ไหลลงมาก็ที่ลงไปเล่พุ่นไหลลงมาก็ลงไปเล่พุ่น ฝนสิขาดแล้วพี่น้องเอ้ยปลากับฟาวลงถ้าฝนขาดแล้วปลาก็ลงบ่ได้เด้เนาะ พวกปลาน่ะฮู้ฝนขาดก็เลยฟ้าวลงแต่เพิ่นบ่ฮู้ว่ามีลี่รัดอยู่นะ <laughs> เพิ่นก็เลยฟ้าวลงไปเฮาก็เอาไปขายพี่น้อง ปลาแดกเฮาพอแล้วเด้อปลาแดกไอ้วาสนาก็ได้แล้วแล้วก็ปลาแดกตัวนี้ก็ห้าหกไห่ซ้ำสิกินพี่น้อง โอ้ยสะอ่อนเด้พี่น้องเอ้ย ไหลลงมาไหลลงมา โอ้มาอีกแล้วพี่น้อง ออดหมู่ใดก็มีแต่หมู่ใหญ่ๆลืมมองนะแล่นมือเอามองซะบ่พี่น้อง แล่นมือเอามองมาใส่ปลาข้อปลา ขาวนี่คือสิลามอุดรูดพุ่นแล้วตัวนี้ว่า กำลังยามรอบสองจ้าพี่น้องนั่งเฝ้าแป๊บเดียวไม่ได้นั่งเฝ้าดนเด้อเพราะตอนนี้ฟ้าเมื่อค่ำแล้วเข้ามากับค่ำแล้วนะพี่น้องเนาะ ฟ้ามือให้เวียกเฮือนต่อนึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดกิน เอ้า มาเฮ็ดหยังกินมาปลาน้อยนี่ มื้อแลงเฮ็ดกับข้าวกินบ่มีหยังเอาปลาน้อยได้เฮ็ด กระปูเสื้อข้องหั่นน่ะแม่ รอบสองจ้าพี่น้องเริ่มค่ำปลาก็เริ่มบ่อยากลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทอนาลีจนมืดแต่ปลาบ่ลงบ่หลายปานใด แต่ก็ลงหลายอยู่พี่น้องนี่ได้กลางก้นเป่า ปลาข้อบ่แม่
อืม
ขี้เหงื่อหลายแท้รอบนี้ แม่นำหักกวนอยู่ห่างเฮิงอ่ะบ่ นี่พี่น้องโอ้ยสะอ่อนปลาตัวน้อยนะคือกับเป้รถเบิดเลยหั่นนะ โอ้ปลาคอพี่น้อง ให้ปลาคออยู่จ้าพี่น้องจ๋ามานั่งเฝ้าประมาณครึ่งชั่วโมงเลยพี่น้องบ่ฮอดสมะแป๊บเดียว เพราะว่าค่ำแล้วนะตรงนี้เฝ้าเมื่อพี่น้อง มานั่งเฝ้าเอาแป๊บเดียวบ่ฮอดครึ่งชั่วโมงซ้ำตี ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยแหละพี่น้องประมาณนี้ว่าเพื่อ เพราะว่าอัน ปลาก็เริ่มแบบทอหลายแล้วก็เริ่มบลงแล้วเริ่มค่ำนะฮะนะ แล้วก็ค่ำตัวนี้ก็ฟ้ามือเฮ็ดเวียกนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ ฟ้ามือเฮ็ดเวียกเฮือนฟ้ามือแต่งกินพี่น้องเอ้ย ส่วนเฮ็ดเวียกเลี้ยงเฮ็ดเวียกเฮือนแล้วส่วนแต่งกินกับค่ำตอนเช้าคือกันส่วนเฮ็ดเวียกเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเทใส่แม่
เก็บที่นี่ก่อนเอาไป
ฮะ
เก็บที่นี่ก่อน
ปลารสแล้วได้หลายอยู่ได้แม่ไอ้เปลืองคนมักกินปลารสแล้ว ปลารสแล้วไอ้แก้วบ่มักปิ้งสุกแล้วไอ้แก้วสุกกลับเพิ่นเราเองเลยอันนี้ <laughs> ไอ้เปลือง ไอ้เปลืองศพกลับประสาทเราให้เจ้าของเพิ่นเองเลยพี่น้องไอ้เปลือง
เก็บที่นี่ขึ้นก่อน
สะอ่อนนะ ได้กลางเป้แล้วพี่น้องเอ้ยพยายามเรียนเติม กี่ครั้งหาเมือที่พี่น้องเอ้ยคือสินัก เท้าเท้าหนึ่งก็ได้แล้วแม่ พี่น้องสั้นเฮากับพยายามรีต่อไปกันเลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วเฮากับสิมือยามรีพี่น้องมายามยามต่อไป มายามกับแม่โอ้ปลาขาว โอ้ยปลาแม่ไหลลงมาพูดหลายๆทางคุณนะ มายามรีกับแม่พี่น้อง ให้แม่ยามแล้วจนนี่ก็สีเป้เมื่อพี่น้องมันนัก เป้กับเป้สั้นๆนะแม่ของเราเป้ยากเป้ก็บ่ได้ พาสิบ้าบ้าคือสิคาดนี่แหละ จะพ่อไอ้ใส่เป้แบบใดบุ คันได้หลายคืออันมือสวยนี่ฮะเวียนเลย หามือบร้อนพี่น้องแต่รถไถมาสู้เอาอยู่ดอกให้หลายคือมือสวยนะ เต็มเป่าบักไงพี่น้องเอ้ยมัดฮุบ เกือบบ่ได้ คันได้หลายคือมือเช้านี่เวียนกับเป้อันนี้นะก็มีอย่างบุสายสั้นๆนะพี่น้อง เป้กับเป้ยากไอ้สายไม้มืออื่นนี่บ่ได้แหละคันปลาลงหลายนี่ตายไปแบกเหมือสิตายผู้แบกหรอบ่ เมื่อเราแบกเมื่อป้าเขาพอสิขาดแบกหุ่นหุ่น สั้นๆลงไปพี่น้อง เด็กน้อยเล่นน้ำด้วยเนาะ เขาบัดต้นแบบนี้ฮะ งั้นถ้าไปอันตึกกระดุมอยู่หัน เห็นรถมาลี่ลี่ให้กับเจ้าเห็น หลานชายพี่น้องเห็นอันห้วยบ่มีย่านน้ำย่านหยังมาอาบน้ำเห็นผู้ใหญ่มาพัด ยายเพิ่นไปบอกพ่อบอกแม่หั่นนะลี่ เห็นรถกายมาลี่ ลี่เขากองทอพุ่น กับบักอันเป็นอย่างเกาะบักคำมีปะ น้องบักแตงนะ สองคนพวกเพื่อนสองเซียวดื้อพอๆกัน ลี่เลยแม่ลี่เลยแม่เซียวบอกกันไหน ฟ้ากระห้องเพิ่มอีกแล้วพี่น้องเอ้ยคือฝนสิตก ตอนสวยยังไม่ได้มาเฝ้าเอาพี่น้อง ว่าตอนแรงนะปลาทอแต่บ่ค่อยอยากลงตอนสวยปลาลุ่ลงดีนะ ไหลลงเป็นแผ่นเป็นแผ่น ค่ำๆแล้วปลาก็บ่อยากลงแล้วมีขี้เหนียวอยู่บ่แม่ บ่มีกระเทียมเส้นเลย
อ้อมของ
นะของแฮบไม่อย่างนี้แม่โอ้ปลาคอ ลีนี่แต่ปลาใหญ่เนาะลีนี่เนาะ
อืม
ลีนันลีอันเฮายามเมื่อกี้ปลาน้อยพี่น้องลีตัวนี้คือได้แต่ปลาใหญ่โอ้ปลาคอหลายแท้ โคตรโคนพี่น้องเนาะปลาคอ จับใส่คองก็เด้อพี่น้องเด้อ ปลาคอพี่น้อง มาหาจับปลาคอซอยตัวนี้ได้พี่น้อง ปลาคอน้อยไปใส่แกงใส่เบื่อ เมื่อแรงจะต้มยำปลาคอแล้วกินพี่น้องต้มส้มต้มส้มปลาคอพี่น้องเลย ผักสะแงงแม่เก็บผักสะแงงไปซื้อได้ปะ
เอาไปนะ
เก็บเลยไหม หลายหลายว่า โพดโพบักโมบักแตงว่าป่าพี่น้อง ปลาก้าก็หลายหลายเนาะ ปลาก้าโตคือปลานิลเลย เมื่อเช้านี้ได้มายามบ่แม่
เอ๊ะมายาม
ได้บ่
ได้
เมื่อเช้าน้องมายามตัวนี้ไปเลี้ยงงัวพี่น้องแต่ว่าได้แต่ก็ได้อยู่
ไม่เอาจ้ะ
ปลากระเดิดมันจะไม่อีหยังบ่ถึงเออปลากระเดิดว่าซ่านปลาอันกานะ ปลากาขี้ก้างพี่น้องเอ้ยก้างหลายปลานี่นะบ่แซ่บตัวนี้บ่มัก มื้อแลงปลาเสื่อมลงหลายค่ะแท้เนาะปลาว่าปลาเสื่อมกับปลาคอมักลงกลางคืนพี่น้อง กลางเว้นปลาน้อย มื้อแลงปลาใหญ่แหละปลาแดงนี่นะที่ปลาคอตัวนี้แม่ แมลงปลาเสื่อมลงหลายใครแน่มือนึงเอ้ยดอกแคมันที่เป็นนะแม่เนาะ
ยัง
ดอกแคเป็นฟักเหมาะดอกแคปลาขาวนี่อยากกินเหมาะดอกแคใส่ร้อนพี่น้อง
ไปเมื่อบัดนี้
เบิ้งปลาคอ
มื้อแลงมายามใหม่
เมื่อแรงมายามเอาปลาปลาคอพี่น้องได้กลางคลองนึงพี่น้องเห็นบ่ปลาคอจะมืดๆใช่ไหมกล้องก็ได้จับเงียงขึ้นดูเออแบบนี้โอ้ออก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 จองแต่สีออกโอ้พี่น้องได้หลายเติบ
อืม เหงียงไปที่อย่างเห็น
อัดเลยซะ อัดซะปากสีออก
เมื่อเฮือนมันก็
พี่น้องครับตอนนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้ออย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นี่นำเด้ออย่างไรก็ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจและก็ติดตามบ่าวจนตลอดเลยเนาะแล้วก็ขอบใจพี่จีพี่น้องจากกทมเพิ่นฝากขนมมาให้น้องตินแต่ว่ายังบ่มาฮอดเทื่อดอกพี่น้องบรรยากาศพี่น้องเอ้ยดีดีบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเข้าบ้านจนนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อก็เลยบ่ค่อยได้งามปานใดพี่น้องแต่ว่านาเอานาเอาสีเนาะเราใส่ปุ๋ยงามงามว่าซุ่มใดก็เพียงเอิกพี่ซุ่มใดก็ต้นใหญ่ๆพี่น้องถ้าตอนนี้ก็ขอฝากบรรยากาศส่ำนี้เนาะอย่างใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้จอนนี่นำเด้อแล้วก็แม่นำสบายดีสวัสดีครับ